เออน้องโอมตะกี้เพื่อนพี่เท็กซ์มาหาว่าแบบเขาจะมาหาพี่อ่ะเดี๋ยวพี่ลงไปรับเพื่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวกลับมาหา
สวัสดีครับโอม นี่แม่นะ วันนี้เปิดเทอมวันแรก ตั้งใจเรียนนะลูก แล้วก็อย่าทะเลถลายนะครับ วันนี้แม่ห่อข้าวเป็นข้าวเหนียวหมูทอดที่หนูชอบไว้ด้วยนะครับ กินข้าวเสร็จ อย่าลืมกินยานะลูก ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะครับ แม่รักโอมนะ โอมครับ โอมแอบคายยาหรือเปล่าลูก วันนี้แม่ไปทำความสะอาดท่อซิงค์ตันหมดแล้วเนี่ย อย่าคายยาสิลูก ถ้าโอมไม่ฟังแม่ แล้วโอมจะหายจากโรคนี้ไหม ยังไงวันนี้รีบกลับมาบ้านนะครับ เรามีเรื่องต้องคุยกัน จะไม่กลับบ้านจริงๆเหรอครับโอม แม่เป็นห่วงโอมมากจริงๆนะ แต่โอมรู้ใช่ไหม ถ้าโอมยังทำตัวแบบเนี้ย โอมจะโดนอะไรบ้าง และอย่าคิดนะ ว่าแม่ไม่รู้ว่าตอนนี้โอมอยู่ที่ไหน แม่กำลังจะไปหาโอมนะครับ สวัสดีครับโอม เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับลูก โอมสบายดีใช่ไหมครับ อยู่คนเดียวเป็นยังไงบ้างลูก ดูแลตัวเองได้ใช่ไหม แม่คิดถึงโอมมากเลยนะ มาก มากจนสุดหัวใจของแม่ หวังว่าโอมจะมีความสุขนะครับ คิดถึงตอนที่เราได้อยู่ด้วยกันสองคนเนอะ ตอนนั้นโอมยังน่ารักกับแม่ เป็นเด็กดีของแม่ กินข้าว ทานยาครบตามที่แม่จัดไว้ให้เลย แม่หวังว่าโอมจะคิดถึงแม่ แบบที่แม่คิดถึงโอมนะครับ โอมรู้ไหม วันที่โอมเริ่มต่อต้านแม่ ทำตัวเนรคุณใส่แม่ แม่เจ็บ เหมือนแม่จะขาดใจเลยนะครับ ถ้าวันนั้นโอมไม่วิ่งหนีแม่ไปข้ามถนนเส้นนั้น ตอนนี้เราก็คงจะได้อยู่ด้วยกันแล้ว หรือแค่โอมยอมถูกแม่ลงโทษนิดหน่อย มันจะตายเหรอครับโอม หรือตอนนั้นบนถนน โอมน่าจะรอแม่สักแป๊บ เราจะได้ไปอยู่ด้วยกันไง ทำไมโอมไม่รอแม่ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปอยู่ด้วยกันแล้วเนาะ อยู่กับแม่นะ
โอ้ยขอโทษนะโอมตายละ ตายละบ้านจริงเลยพี่หาไปก็หลายชั่วโมงขอโทษนะ โอม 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 ชิบหายละ ชิบหายละ อี